สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV คำถามประจำวันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมชอบระบบลูกขุนหรือไม่นะฮะชอบระบบลูกขุนหรือไม่นะครับแสดงความคิดเห็นส่งเข้ามาได้นะครับ V1 คือชอบ V2 ก็คือไม่ชอบนะฮะถ้าไม่ชอบก็คือชอบระบบการพิพากษาแบบในปัจจุบันที่มีผู้พิพากษาเป็นคนพิพากษา นะครับในบางประเทศเนี่ยเขาให้ประชาชนนั้นมามีส่วนร่วมในการเป็นผู้พิพากษาด้วย จริงแล้วข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันกษัตริย์นะครับหลักๆข้อเสนอของนิติราษฎร์นั้นเกี่ยวกับการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ ทำให้โครงสร้างอำนาจของประเทศนั้นเปลี่ยนไป สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็นการถกเถียงกันในสิ่งที่นิติราษฎร์นั้นเสนอโดยที่ ไม่ใช่ข้อเสนอที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ที่มันมีข้อเสนออีกเยอะอีกมากมายที่น่าสนใจและน่ามีการวิพากษ์วิจารณ์น่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอนเซปต์ revolutionary constitution เนี่ยนะฮะเป็นรัฐธรรมนูญที่ก้าวหน้ามากเป็นพิเศษเนี่ยที่หลายคนอาจจะบอกว่าก้าวหน้ามากจนเกินไป แต่บางคนอาจจะชอบด้วยก็ได้นะจริงๆแล้ววันนี้ก็เลยถามนะฮะว่าชอบระบบลูกขุนหรือไม่ชอบจริงแล้วนอกเหนือไปจากข้อเสนอต่างๆที่ได้มีการพูดถึงในข่าว ในหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเนี่ยข้อเสนอของนิติราษฎร์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ย จะให้มีการยกเลิกองค์กร อิสระตามรัฐธรรมนูญในปัจจุบันที่ไม่มีสถานะตามบทบัญญัติกฎหมายนะคือให้แยกออกมาจากรัฐธรรมนูญไปเลย และในขณะเดียวกันเนี่ย ให้มีกฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาเพื่อองค์กรอิสระแต่ละองค์กรแต่ว่าไม่ใช่ได้รับสิทธิพิเศษพูดง่ายๆตามรัฐธรรมนูญ แบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นอกเหนือไปจากนั้นนิติราษฎร์นั้นเสนอให้ไม่อนุญาตให้องค์กรอิสระนั้นสามารถแปรยติงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ ตามที่รัฐธรรมนูญ 2550 นั้นอนุญาตให้ทำได้นะฮะ หลายคนไม่ทราบว่ารัฐธรรมนูญทั้ง 2540 เนี่ยพอมาถึง 50 นั้น องค์กรอิสระนั้นใหญ่ มากขึ้นเทียบเท่ากับทางรัฐบาลเลย ถ้าคุณไปดูอัตราส่วนของเงินเดือนนะฮะจริงๆแล้วสูงกว่าคนที่อยู่ในตำแหน่ง ผู้บริหารของภาครัฐในตำแหน่งรัฐมนตรียกตัวอย่างในสัปดาห์แล้วพูดถึงเรื่องของกสทช.เนี่ย นะฮะกับรัฐมนตรีเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเงินเดือนค่าตอบแทนพิเศษของกสทช.เนี่ยสูงกว่ารัฐมนตรีด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นมันมีบทบัญญัติหลายประการในรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ 40 ก็มีที่ให้อำนาจองค์กรอิสระเป็นพิเศษและให้เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญไปเลยและสถานะก็เป็นฐานันดรพิเศษในสังคมทั้งที่ตามประเทศที่เป็นประชาธิปไตยปกติเนี่ยมันจะมีเฉพาะ 3 อำนาจนะฮะตุลาการนิติบัญญัติบริหารที่คอยคานอำนาจกันคอยถ่วงดุลอำนาจกัน นอกจากนี้เนี่ยก็มีการเสนอให้ มีสภาเดียวมาจากการเลือกตั้งนะฮะแต่หากประชาชนต้องการให้มี2สภาคือมีสวด้วยเนี่ยสวก็จะต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด อีกข้อเสนอหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับคำถามที่ผมถามในรายการในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับองค์กรตุลาการต่างๆทางนิติราษฎร์เขาบอกว่าองค์กรตุลาการระดับประธานศาลจะต้องได้รับการเสนอชื่อจากคณะรัฐมนตรีและเห็นชอบจากรัฐสภาด้วย ได้รับการตรวจสอบจากฝ่ายที่ยึดโยงกับประชาชนอย่างเต็มที่นะไม่ใช่เลือกกันเอง นอกเหนือไปจากนั้น ตำแหน่งคณะตุลาการต่างๆนั้นจะต้องมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะ อย่างเช่นนักการเมืองโดนในปัจจุบัน อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานั้นผู้พิพากษามีบทบาทสำคัญ ในกระบวนการตุลาการภิวัตน์ซึ่งเป็นกระบวนการที่ยึดอำนาจจากฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าลองคิดดูว่าถ้าเกิด จะให้ ผู้พิพากษานั้นมี accountability ต่อประชาชนต่อสาธารณชนมากขึ้นเนี่ยใช้วิธีการเปิดเผยทรัพย์สินส่วนตัวนั้นจะช่วยหรือเปล่าบางคนบอกว่าน่าสนใจบางคนบอกว่าอาจจะรับไม่ได้ เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นนะครับซึ่งเกี่ยวกับคำถามที่ผมถามประจำวันวันนี้เกี่ยวกับระบบลูกขุนนิติราษฎร์เขาไม่ได้เสนอให้ประชาชน เป็นกลุ่ม มีอำนาจในการพิพากษาคดีแบบในสหรัฐอเมริกา แต่ว่าเขาบอกว่าศาลล่างเนี่ยจะต้องให้มีผู้พิพากษาศาลสมทบ หรือผู้พิพากษาที่ได้รับการคัดเลือกจากประชาชนพูดง่ายๆเป็นตัวแทนประชาชน เข้าไปในศาลชั้นต้น กำกับการทำงานของผู้พิพากษาตามกระบวนการยุติธรรมที่มีการเลือกกันตามปกติเนี่ยมีประชาชนเข้าไปสมทบ เพื่อตรวจสอบการทำงาน ของผู้พิพากษาซึ่งไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย นะนอกเหนือไปจากนั้นมีการปฏิรูปกองทัพด้วยนะฮะ นิติราษฎร์เขาก็เสนอให้จะต้องมีตำแหน่งผู้ตรวจการกองทัพ ปัจจุบันเรามีผู้ตรวจการ แผ่นดินผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะฮะต้องมีผู้ตรวจการกองทัพที่แต่งตั้งจากรัฐสภานอกเหนือไปจากนั้นผู้บัญชาการเหล่าทัพจะต้องได้รับการเสนอชื่อโดยนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ ในปัจจุบันกว่าจะมาถึงการเสนอชื่อของนายกรัฐมนตรีนั้นล็อกไว้หมดแล้วในส่วนของพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม เสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ นายทหารสามารถปฏิเสธคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้นะครับอย่างเช่นคำสั่งที่ให้มีการออกมาทำรัฐประหาร นอกเหนือไปจากนั้นวิธีการล้มผลพวงรัฐประหารก็คือหลังจากที่ประชาชนได้อำนาจกลับคืนมาแล้วเนี่ยให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ชิงอำนาจจากประชาชนไปได้ภายหลังจากได้อำนาจคืนมานะครับโดยอายุความนั้นจะต้อง เริ่มนับตั้งแต่วันที่ได้เริ่มคดีแล้ว นี่เป็นข้อเสนอต่างๆซึ่งเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจน่ามีการถกเถียงกัน แต่ไปมาการเสนอข่าวของสิ่งที่นิติราษฎร์นั้นได้นำเสนอเนี่ยมันไปอยู่แค่เรื่อง112แล้วก็เรื่องสาบานตนอยู่แค่นั้นทั้งที่ข้อเสนออื่นๆเนี่ยน่าจะท้าทาย อำนาจต่างๆในสังคมมากกว่าด้วยซ้ำไป และก็มีความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยแบบที่เป็นสภานิยม นี่ก็น่าลองคิดดูว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังกับ รัฐธรรมนูญที่นิยมรัฐสภานิยมสสขนาดนี้ประเทศไทยอาจจะไม่พร้อมก็ได้แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ควรจะมีการถกเถียงกันแทนที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับการ พูดถึง การแก้กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ทั้งนั้นจริงๆแล้วมันมีเรื่องอื่นๆที่นิติราษฎร์เสนอซึ่ง น่าดีเบตกันเอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งบางเรื่องก็น่าสนใจบางเรื่องก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับเมืองไทยก็ได้ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมนะฮะปกติแล้วจะปล่อยให้ตลาดนั้นมี เสรีภาพจากการแทรกแซงของภาครัฐ แต่ว่าไปมาเนี่ยหลายๆประเทศก็ใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแบบ capitalist แบบที่ market มันไม่ฟรีเต็มที่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นรัสเซียอย่างเช่นจีนก็มีการแทรกแซงโดยภาครัฐก็มีบทความในนิตยสาร Economist ฉบับล่าสุด ซึ่งได้ตีแผ่ถึง the rise of state capitalism นะฮะ ไอเดียของเลนนินของคาร์ล มาร์กซ์เนี่ยถูกนำมาประยุกต์ใช้โดย ผู้นำของรัฐในหลายๆประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแบบในปัจจุบันแต่ว่าเป็นระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแบบที่รัฐนั้นมีอำนาจนำในการเข้าไปแทรกแซงเพื่อช่วยเหลือ อุตสาหกรรมบางประเภท เพื่อจะได้ต่อสู้กับประเทศ อื่นๆได้นะฮะถ้าคุณไปดูตัวอย่างของระบบเศรษฐกิจที่เป็น state capitalism ก็คืออย่างของจีน รัฐบาลจีนก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจแต่ว่าก็เป็นเศรษฐกิจระบบทุนนิยมโดยทุนหลักเนี่ยเป็นทุนจากภาครัฐ ที่ได้มาจากการสะสมเงินซึ่งเป็นรายได้ของรัฐบาลแล้วก็ได้มาจากการเก็บภาษีประชาชนแต่เอาเงินจำนวนทั้งหมดนั้นเนี่ยไปผลักดันให้เศรษฐกิจอุตสาหกรรม เติบโตด้วยทุนแต่เป็นทุนของภาครัฐและภาครัฐก็มีบทบาทในการนำทุนนั้นไปเป็นทุนนิยมนำโดยรัฐ นะ Economist ก็มีบทความ ถึงเรื่องนี้ ซึ่งก็ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นในปัจจุบันนั้นไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้บางครั้งเพราะว่าประเทศอื่นนั้น ให้รัฐบาลเข้ามาช่วย นะก็น่าลองอ่านดูครับใน The Rise of State Capitalism ใน The Economist ฉบับล่าสุด พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมาดูเรื่องของ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างฝ่ายที่หนุนและไม่หนุนนิติรัฐ จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พูดคุยกันอย่างคนมีความรู้ความสามารถนะครับแทนที่จะเป็นการปลุกความรู้สึก แห่งการเกลียดชังให้ออกมานั้น ทำให้สถานการณ์นั้นไปถึงจุดที่เปราะบางนะเปราะบางโดยที่เปิดโอกาสให้มี อำนาจนอกรัฐธรรมนูญนั้นเข้ามาแทรกแซงนะฮะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอยู่ในยุคที่สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้โดยที่สื่อนั้นต้องเป็นเวทีในการแสดงความคิดเห็นนั้น นะครับโดยที่เป็นความคิดเห็นโดยการโต้แย้งด้วยเหตุด้วยผลนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นดร.วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจจะเป็น แกนนำกลุ่มนิติราษฎร์ถ้าจะหาคนจาก อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมีศักยภาพในระดับเดียวกันหรือสูงกว่า ที่จะสามารถ ตอบโต้กับอาจารย์วรเจตน์ได้ก็คงจะเป็นดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณ มีประสบการณ์มากกว่าหลายหลายเท่าแล้วก็มีความรู้ความสามารถในระดับดีกรีที่เป็นราชบัณฑิตเป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า บทบาทของสื่อมวลชนไทยในยุคปัจจุบันจริงแล้วแม้กระทั่งองค์กรต่างๆอย่างเช่น หน่วยงาน ของสื่อหน่วยงานของรัฐ กองทัพจะจัดงานเสวนา อย่างที่เมื่อเช้าได้คุยกันรายการ Wake Up Thailand เนี่ยเชิญอย่างอาจารย์บวรศักดิ์ อาจารย์วรเจตน์ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ให้มุมมองที่แตกต่างให้คนเขานั่งฟังและจะได้เรียนรู้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะฮะน่าจะเป็นอะไรที่ดีซึ่งดีไปกว่าการที่จะ ให้คนมานั่งทะเลาะกันแล้วขู่ที่จะใช้กำลังต่อกัน บนหน้าหนังสือพิมพ์ นะฮะฟรีทีวีเล่นบทบาทนี้ได้ไหมถ้าสองคนนี้อยากไปร่วมโต้วาที นะให้สัก1 ชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มีรสชาติแล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคม อีกคู่หนึ่งที่ผมอยากเห็นนะฮะก็คือคู่ของร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงจริงๆแล้วตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าโต้วาทีต้องเลือกคนแบบ รุ่นใหม่ๆไปเลยให้คนละยุคกันเลยจริงๆนะอย่างเช่นอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล นั่นก็เป็นอีกคู่ที่ผมอยากเห็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในแบบที่ ฝ่ายหนึ่งอนุรักษ์นิยมฝ่ายหนึ่งเสรีนิยม ฝ่ายหนึ่งอยาก แก้เรื่องราวที่ควรได้รับการแก้ไขของประเทศอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเฮ้ยบางเรื่องมันแตะไม่ได้จึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นอะไรที่ดี สิ่งที่ไม่ดีคือวาทกรรมที่ ประณามอีกฝ่ายโดยที่ไม่ได้เอาเหตุผลมาหักล้างกัน จะให้ดูนิดนึงนะฮะสรุปออกมาจริงแล้วมันมีวาทกรรมของผู้แพ้วาทกรรมของผู้ที่เถียงไม่ขึ้นที่ต้องใช้ในการ ลดระดับของคู่ต่อสู้เวลาที่จะ โต้เถียงกันทางความคิดเห็น อันนี้คือสิ่งที่น่าเสียดายเกี่ยวกับ ประเทศไทยก็คือว่าเวลาฝ่ายหนึ่งเสนอแนวคิดที่ตนเองนั้นไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็มีคำพูดที่หยิบมาใช้ในการที่จะทำให้คนนั้นไม่ฟังอีกฝ่าย หนึ่งคืออีกคนนั้นเป็นเด็กเมื่อวันซืน พอคุณเริ่มประโยคด้วยอย่างนี้ คุณก็เลยทำให้คู่ต่อสู้ทางความคิดของคุณนั้นหมดความชอบธรรมไปเลย สองคือไม่เข้าใจถึงประวัติศาสตร์ไทยต้องกลับไปอ่านประวัติศาสตร์ใหม่ สามคือไปโตเมืองนอกหรือจบนอกมา สี่ ไม่รู้ว่านักการเมืองมันชั่วมันเลวร้าย ห้าคือโอ้ยพวกนี้เนรคุณประเทศไม่จงรักภักดี หกคืออ๋อพวกนี้รับใช้ทุนนิยมโดยเฉพาะทุนนิยมสามานแช่ไว้นิดหนึ่งให้เห็นนิดหนึ่งฮะ ถ้าคนไหนใช้ประโยคแบบนี้ในการกล่าวหาใครก็แสดงว่าคุณไม่สามารถเอาเนื้อหา มาหักล้างทางวิชาการและเอาชนะข้อเสนอของฝ่ายนั้น คือในความแน่จริงเนี่ย ถ้ามีมันสมองในการที่จะหักล้างข้อโต้แย้งของอีกฝ่ายเนี่ยคุณต้องไม่ใช้ประโยค 1-6 นี้ หรืออย่างน้อยถ้าคุณจะมาแนวนี้คุณก็หาประโยคใหม่ๆที่ไม่เคยใช้มาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะฮะมันสะท้อนถึงความไม่สร้างสรรค์ทางความคิดเพราะว่าเวลาถกเถียงกันเนี่ยต้องเอาเนื้อหามานั่งถกเถียงกัน และถ้าแพ้ทางความคิดก็ต้องยอมรับการพ่ายแพ้ทางความคิด นั่นคือวิวัฒนาการแบบที่ควรจะเป็นสำหรับ สังคมที่ เต็มไปด้วย อุดมปัญญา เอาล่ะเอาแค่นั้นแล้วกันผมคิดว่า6ข้อนี้ก็ชัดเจนว่าในความเป็นจริงเนี่ย เรามาถึงยุคที่ไม่ต้องมีการใช้กำลังยกพวกมาตีกันแต่เรามาถึงยุคที่คนต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ฝ่ายที่ชนะทางความคิดเห็นก็ขับเคลื่อนต่อไป ฝ่ายที่พ่ายแพ้ทางความคิดเห็น ก็ต้องยอมรับในความพ่ายแพ้นั้นแล้วก็ไม่ใช่ยกพวกมาตีกัน นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นในรูปแบบที่เป็นสังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ ตอนนี้ในลิเบียกับในอียิปต์นั้นก็ยังมีการชุมนุมกันอยู่นะครับเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าประชาชนที่เขาออกมาเคลื่อนไหวเพื่อโค่นมูฮัมหมัดกาดาฟี และประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อโค่นฮอสนีมูบารักนั้นเขายังมีหวาดระแวงว่าอำนาจเก่ายัง แฝงอยู่นะฮะในอำนาจใหม่ก็คือในลิเบียเขาก็ยังมีกลุ่มประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในรัฐบาลชั่วคราว National Transitional Council หรือ NTC ของลิเบียนั้น ยังไม่มีความพยายามที่จะปฏิรูปการเมืองของประเทศขั้นเด็ดขาดในแบบที่จะสร้างประชาธิปไตย ให้มันตรงกันข้ามกับที่เคยเป็นในยุคของมูอัมมาร์กาดาฟี และในขณะเดียวกันมีปัญหาด้วยเพราะว่ารัฐบาลใหม่ใน NTC ในลิเบียเนี่ยเขาได้จับกลุ่มตัว นักต่อสู้นักรบที่เคยทำงานให้กับมูอัมมาร์กาดาฟีที่ตอนนั้นจ้างมาจากประเทศอื่นในแอฟริกา จับกุมตัวไว้นะครับแล้วก็ คุณภาพชีวิตเวลาถูก ขังในเรือนจำในลิเบียตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นไปตามมาตรฐานสากลสักเท่าไหร่ ก็มีองค์กรระหว่างประเทศเข้าออกมาแนะนำว่ารัฐบาลลิเบียใหม่เนี่ยควรที่จะ เพิ่มระดับของชีวิตของนักโทษ นะถึงแม้ว่าเป็นฝ่ายที่เคยต่อสู้กับ มูอัมมาร์กาดาฟีมาต่อสู้ให้กับกาดาฟีมาเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยก็ต้องมีความเป็นธรรมต่อเขา ส่วนในกรณีของอียิปต์ตอนนี้ก็มีความพยายามของกองทัพที่จะ โอนถ่ายอำนาจให้กับ พลเรือนโดยเร็วนะฮะเพราะตอนนี้การชุมนุมนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดยั้ง มีการเลือกตั้งไปแล้วตอนนี้ร่างรัฐธรรมนูญเขาอาจจะหาแนวทางในการมอบอำนาจให้กับรัฐบาลใหม่เลยโดยที่ ยังไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาคือร่างรัฐธรรมนูญไปเสร็จแล้วมอบอำนาจในการปกครองในการบริหารประเทศให้กับรัฐบาลพลเรือนไปเลย เพื่อลดแรงกระเพื่อมตอนนี้ ที่ได้เห็นบนท้องถนนของ กรุงไคโรนะคนก็มาชุมนุม จำนวนอาจจะไม่เยอะเท่าสมัยที่โค่นมูบารักแต่ว่าก็ยังออกมาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งในปัญหาของอียิปต์ก็คือมีปัญหาเศรษฐกิจนะฮะคนไม่ค่อยมีงานทำล่าสุดนี่จะต้องไปกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็ธนาคารโลกมาอีก ปัญหามันเยอะนะในอียิปต์แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยกล้าไปในช่วงนี้ปกติเขาก็จะได้เงินจากการท่องเที่ยวเยอะทีเดียวนะนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะ เอาล่ะก็ประมาณนั้นนะครับการชุมนุม สะท้อนความหวาดระแวงนะฮะว่าประชาธิปไตยมันยังไม่มีจริงในประเทศต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ยังมีอำนาจเก่าแฝงอยู่บ้างด้วย ถึงเวลาของช่วง Daily Quote กันนะฮะไปดูโควตประจำวันในวันนี้ เรื่องของบทบาทของนักกฎหมาย ในธรรมศาสตร์ก็มีการเถียงกันใช่ไหมว่านิติราษฎร์นั้นทำหน้าที่เป็นนักกฎหมายที่ดีหรือเปล่าทำหน้าที่เป็นอาจารย์ที่ดีหรือเปล่า คุณถาปนันท์นิพิธกุลนะเขาบอกว่า ท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจนักกฎหมายคือผู้ที่ต้องมองและชี้ให้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าอะไรคือกติกาสังคมที่ทุกคนต้องยอมรับ ในท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองต้องมีกติกา ต้องมีกติกาเหมือนกันนะฮะ สิ่งที่น่าลองคิดดูคือมีกลุ่ม นิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ที่เสนอให้นิติราษฎร์นั้นยุติการใช้รั้วมหาวิทยาลัย ในการเคลื่อนไหว แต่สิ่งที่คิดแล้วน่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือว่าเวลาคุณเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เนี่ย มันมีที่เดียวที่คุณทำได้ ก็คือในรั้วมหาวิทยาลัย นะฮะแค่เป็นอย่างนั้นก็สะท้อนถึงความไม่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นอยู่ที่คุณต้องใช้มหาวิทยาลัยเท่านั้น ในการเคลื่อนไหว ทางการเมือง ในการเสนอแก้กฎหมายประเทศ นะใช้ที่อื่นก็อาจจะโดนจับไปแล้วเผลอๆตอนนี้ นะแค่นั้นก็สะท้อนแล้วว่าประเทศนั้นมีปัญหา คำถามในวันนี้ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกขุนนะฮะระบบลูกขุนซึ่งนิติราษฎร์ไม่ได้นำเสนอแต่เขาเสนอให้มีการประกบ นะประกบ กับผู้พิพากษาตามปกติในศาลชั้นต้นซึ่งก็น่าลองคิดดูอาจจะไม่พร้อมแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น่าถกเถียงกันในสังคม เรื่องของคุณจิตรพัฒน์ ภิรมย์ภักดีนะฮะแต่ผมชื่นชมอย่างหนึ่งว่า ฝ่ายที่กล้าแสดงจุดยืนในเรื่องนี้โดยที่ไม่ยกตนเองอยู่เหนือความขัดแย้ง คือกล้าแสดงจุดยืนทางการเมืองผมชื่นชมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าที่คุณจิตรพัฒน์ ออกมาแล้วก็เขาก็หาคนที่มาร่วมชุมนุมกับเขาเอง โดยที่ประชาธิปัตย์ก็ไม่ช่วย กลุ่มพันธมิตรก็ไม่ช่วย ผมชื่นชมสปิริตทางการเมืองในการที่มีความกล้าในการเคลื่อนไหว มีความกล้าที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองอันนี้ผมชอบมากกว่าคนที่วิเคราะห์เสร็จ แล้วก็ทำเหมือนว่าตนเองนั้นดีกว่าฝ่ายที่ขัดแย้งกันอยู่ วิเคราะห์กันได้วิลิสมาหลามากสุดยอดเลยโหฉลาดมากแต่ถึงเวลา คุณไม่กล้าบอกว่าตกลงแล้วฝ่ายไหนทำถูกฝ่ายไหนทำผิดไอ้วิเคราะห์ง่าย นะฮะประดิษฐ์คำพูดวิเคราะห์เขียนออกมาง่าย ที่ทำยากคือทำอย่างที่น้องตันเขาทำ อย่างไรก็ดีเนี่ยผมต้องพูดให้คนเข้าใจนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเสื้อแดง หรือบรรดาฐานเสียงหรือบรรดาคนที่เขาเชียร์นิติราษฎร์หรือเขาเชียร์การปฏิรูปการเมืองประเทศให้มันมีความเสรีนิยมมากกว่าปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวผมกลัวว่าคนที่เขาจะ แก้112หรือแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับนิติราษฎร์เนี่ยเขาจะคว่ำบาตร เบียร์สิงห์ไปด้วยชี้แจงนิดนึง คือ คุณจิตรพัฒน์ ภิรมย์ภักดีเนี่ยไม่ใช่เบียร์สิงห์นะฮะ ผู้ถือหุ้นใหญ่ของเบียร์สิงห์เนี่ยคือคุณสันติ ภิรมย์ภักดี คุณสันติ ภิรมย์ภักดีเนี่ยคือเจ้าของเบียร์สิงห์พูดง่ายๆนะแล้วคุณสันติเขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมืองในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย แล้วก็การเคลื่อนไหวในรอบนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ Product ยี่ห้อนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเสื้อแดงจะไปหรือนิติราษฎร์หรือกลุ่มอื่นจะไปคว่ำบาตร เบียร์สิงห์เนี่ยอย่าไปลามอย่าไปลากเข้ามาหมด นี่คือปัญหาของสังคมไทยคือเวลามันเข้าอารมณ์แล้วเวลาผ่านแล้วมันผ่านไปหมดเลย นะครับซึ่งในความเป็นจริงนั้นคุณจิตรพัฒน์ไม่ใช่เบียร์สิงห์เพราะว่าเจ้าของเบียร์สิงห์คือคุณสันติ ภิรมย์ภักดีซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเลย นะเพราะฉะนั้นก็แฟร์กับเขานิดหนึ่งแล้วกันแต่ว่า จริงๆแล้วอย่างที่พูดนะฮะจริงคนที่กล้าแสดงจุดยืนทางการเมืองนั้นยังดีไปกว่าคนที่ยกตัวเองเหนือปัญหา ในแบบที่ถือว่าเราดีกว่าปัญหาในรอบนี้ความขัดแย้งนี้ปล่อยให้มันทะเลาะกันไป พอถึงเวลาเดี๋ยวก็เงียบกันเองถ้าคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณไม่ต้องการเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเลย นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ ติดตามรายการ Wake Up Thailand เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็รายการ World Update ด้วยสำหรับคนที่ต้องการดูข่าวต่างประเทศหลังจากนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ